เธอไล่ตะวันไปทำไม
ก็มันเป็นคนนอก ช่างมันเถอะค่ะกินข้าวนะคะจะได้กินยา
เธอควรจะให้ตะวันเข้ามา เขาจะได้รู้ว่าพี่ปลอดภัยดี
ไม่ต้องสนใจหรอกนะคะ ตอนนี้น้องพี่ก็อยู่ดูแลพี่แล้ว รับรองว่าดูแลดีกว่าตะวันแน่นอน
ดูแลเนี่ยนะ กะจะฆ่าให้ตายมากกว่า
ถ้าคิดจะทำอย่างนั้น พี่จะอยู่ตรงนี้ไหม ไม่กินข้าวไม่เป็นไร แต่ยาต้องกิน กินค่ะ
ออกไปด้วยพี่จะนอน
คุณตำรวจค่ะ คุณตำรวจต้องช่วยดิฉันนะคะ ฉันโดนคนในครอบครัวทำร้าย
ใครครับ
ตะวันจตุรงค์ เขาดูก้าวร้าว ดูรุนแรง ดูไม่มีสติเหมือนคนเมายา ฉันกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายฉันอีก ตำรวจดูนี่สิคะ เขาบีบข้อมือฉัน เหวี่ยงชนโต๊ะ เจ็บไปหมดเลยค่ะ
เขาทำคุณขนาดนี้เลยเหรอครับ
ฉันว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วค่ะ คุณตำรวจต้องช่วยดิฉันนะคะ ตอนนี้ฉันมีพี่ชายอีกคนหนึ่งที่นอนป่วยอยู่ที่ฉันต้องดูแล ฉันไม่อยากให้ตะวันกลับเข้ามาในบ้านอีก